สวัสดีค่ะจากร้าน TJ Auto Max หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Vios นะ <coughs> แต่มาจัดเป็นล้อ Yaris ATIV สีเงินนะคะ ขอบ 15 ราคา10,000 บาทเท่านั้นนะ ราคาไม่แพงเลย ตัวนี้เป็นล้อพร้อมยางเลยนะคะ คุณลูกค้าก็มีเทิร์นของเก่าก็จ่ายอยู่แค่ 10,000 บาทเท่านั้น รวมติดตั้งถ่วงล้อพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้จับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะคะ นี่เลย เป็นสเปค 175/55 R15 นะคะ พอใส่กับล้อเดิมปุ๊บ จะบอกเลยว่ารถสวยนะผมไม่แน่ใจว่าแจ้งรุ่นรถผิดหรือเปล่า แต่ขอแอบไปดูก่อนนะ เป็นตัว Yaris ATIV นะคะ ก็ตรงรุ่นเขาเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แจ้งชื่อรถผิดไปนี่เลยค่ะ 4 ล้อพร้อมยางราคาไม่แพง ถ้าเฉลี่ยแล้วตกวงละ 2,500 บาทเท่านั้น นี่รวมติดตั้งถ่วงล้อ แค่ค่าติดตั้งถ่วงล้ออย่างเดียวก็1,000 กว่าบาทแล้วนะ แต่ตัวนี้เราบริการให้ด้วยสลับยางให้ฟรีด้วยนะคะ ยังไงถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ภายใต้คลิปได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่แถวพระราม 2 บางขุนเทียนเลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะคะ อยู่ซ้ายมือค่ะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวโบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ